สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่กับผ้าเบิง เบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดซิ่งหลิวครับ แล้วเราก็ตกอยู่ ใต้ ท่อระบายน้ำหนองกุดขานะครับ ก็เป็น ใต้บ้านกุดขาเลยครับ แต่ได้ปลาอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่งมาบางใบนะครับ นะครับได้กับปลา กระแง่งเนาะ ครับ ปลากระแง่งนะครับ ปลากระแง่งเลยปลากดนะครับ เอาเดี๋ยวคอยลุ้นเบิ่งกันนะครับว่าสิได้ ทานนะครับ เนี่ย ปลาแดกนะครับ ปลาครับ ปลากดเนี่ย เป็นปลากดครับ หมู่บ้านมาสิทธิ์อยู่มั้ง
มา
หมู่บ้านได้ได้ดีนะหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ยก็บ่ได้
เออคือว่าหมู่บ้านคือว่าได้ดีเห็นเลยมูลคือสะดุ้งก็จะว่า ปลากดนะครับ เงียบปลาแดกบ่ มาแต่โดนไปนี่
บ้าน
เออ ช่วงบ่ายนะครับ เอารอลุ้นมายังหน่อยครับเพื่ออะไรอีก แต่ปลากด <laughs> แต่มันนี่ปลาบ่โดดเนาะ
เออ
หมู่บ้านมันเป็นโดดเหมือนมือ
ว่านก็เรียกยัง
เออ
มากมากโมงเรียกยัง
อืม ใส่เงี้ยปลาแดกนะครับเนาะใส่เงี้ยปลาแดกหมักนะครับเนาะ เบ็ดซิ่งหลิวครับนะครับอยู่ ทางกุศลนะครับมา เห็น หลังเดียวนะครับผู้เดียวนะครับเนาะ ปกติมาถ่ายสิมีสะดุ้งนะครับเหมือนเช้าน้ำเช้าผมมาถ่าย ที่เป็นสะดุ้งนะครับมา ยกอยู่นี่เนาะครับแต่ว่ามันเป็นบ่ได้นะครับแต่มันคงที่มันเพิ่นกลับแล้วครับ แต่มือก่อนก่อนมื้อนั้นไอ้ป่ามันจะโดดดีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่ มีป่าโดดปานใดครับ แต่ว่าเบ็ดหลิวก็พอได้อยู่ครับ เอารอ ลุ้นเบิ่งจักหน่อยครับมาลุ้นเบิ่งนำแม่เพิ่นจักหน่อยว่า สิได้ปลาดีบ่ครับติดปลาดีบ่ อันนี้เป็นช่วงเวลา บ่ายสองครับ แดดดีเลยครับมื้อนี้ น้ำก็ลงหลายครับ ร้อนดูครับ อ๋อรอลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าสิได้ปลา หลายปานใดนะครับเนาะ แต่สิเห็นเบ็ดฝรั่งนะครับเบ็ดฝรั่งมา คิดอยู่นี่ก็ได้นะครับเนาะหมู่บ้านใช่ไหม เบ็ดฝรั่งมา จะได้ปลากดนะครับดีนะครับ มื้อนี้ก็ อ่ามองด่างบ่ค่อยได้คือกันครับสะดุ้งใหญ่บ่ค่อยได้ครับ ยุงน้อยบ่ค่อยได้ครับมื้อนี้ก็ ปลาก็อยากอึดแหน่นะครับเนาะมื้อนี้ ปลาก็ ขี่แม่แล้วก็สิบพอได้อยู่ครับ ร้อนครับ ร้อนดูอยู่ครับปลามาตอดครับมีปลาน้อยหลายครับอยู่นี่ เอารอลุ้นเหมือนกันนะครับ โอ้ยถ่ายบ่ทันครับ ปลากดครับปลากดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ่ายภาพบ่ทัน ได้ปลากดเลยครับ กดเดียวครับปลากดครับ ตัวที่สามนะครับที่ผมมา ที่ผมถ่ายบ่ทัน เอารอบเบิ่งใหม่ครับ ได้อีกแล้วครับ มันปลากดไปกันยังครับ มันปลากดปลากระแง่งครับ เห็นบ่ชัดปานใดครับ ปลากระแง่งครับเป็นปลากระแง่งครับเป็นแง่งโค้นะครับเนาะ ปลากระแง่งโค้ครับ ได้ซับกันแล้วสี่ตัวแล้วครับที่ผมมานะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายนะครับ ปลากดตัวนึงปลาแง่งแล้วก็ปลากดนะครับแล้วก็ปลากระแง่งนะครับ ที่ได้ ร้อนครับ ต้องป่านะครับนะ ได้แล้วครับนะครับ ปลากดครับปลากด ตัวนึงครับได้ปลากดแล้วครับ ได้ปลากดครับ ได้พอได้เรื่อยๆครับแต่ว่า บ่ค่อยถี่ปานใดนะครับแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆครับได้ปลากดเรื่อยๆเลยครับ ได้พอได้เรื่อยๆครับแต่ว่าบ่ค่อยถี่ปานใดนะครับแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆครับได้ปลากดเรื่อยๆเลยครับ เอานี่มาเบิ่ง เบ็ดพร้อมนะครับไม่เบิ่งไอ้ปลาโดดพร้อมนะครับบรรยากาศนะครับปลาโดดนะครับ ปลามาเล่นน้ำครับ ไป เอาครับเรารุ่นเชียร์ถ่ายนะครับแล้ว แม่เพิ่นก็ตกไข่เลยและและปากโคตรอยู่แล้วครับพอได้เรื่อยๆอยู่ครับ รอรุ่นเมืองเชียร์ถ่ายครับ ก็จะได้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับช่องวิถีชุมชนเลยนะครับเด้อ ช่องน้อยๆครับเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอย่างอีกครับฝากไว้นะครับนะ เอ่อ แต่รอรุ่นเบิ่งป่าน้ำแม่ไอ้เสน่ห์นะครับเนาะ ป่ากระโดดดีครับตรงนี้กระดุงบ่มาแล้วครับกระดุงมายุ่มเสาบ่ได้นะครับแล้วเราเลยกลับแล้ว ครับ รอรุ่นอีกเบิ่งเชียร์ครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ